พบกับผมขวัญ Gazzy อีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Raptor ดีเซลเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งด้านหน้าเหมือนเดิม สเต็ปยอดนิยมก็คือไฟ แอล อี ดี โฟร์ step จาก Iron Man ตัวนี้จะเปิดแสงได้ สี่ แบบนะครับ เหมือนที่เคยลงไปแล้วในคันอื่น นี่มีไฟ แอล อี ดี light bar บนฝากระโปรงด้วย ล้อเป็นของ เค เอ็ม ซี ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คูณ เก้า อี ที ศูนย์ ยางเป็นยางเดิม ยางติดรถเลยก็คือ สอง แปด ห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด บี เอฟ กุลิตผ้าใบ หก ชั้น แล้วก็มีเสริมเพิ่มคือคันเร่งไฟฟ้าจากค่าย ดี ที อี นะครับ ตัวนี้คันเร่งไฟฟ้า ดี ที อี ปรับได้ สาม โหมด โหมดละ เจ็ด ระดับ ที่สำคัญที่ทำให้มันดูเหมือนกับตัวเบนซินคือท่อไอเสียแบบคู่จากค่าย เจ ที ซี นะครับ วิ่งไปก็นึกว่าเป็น Raptor ตัวเบนซินเลยทีเดียว ตกแต่งในสไตล์วิ่งใช้ในเมืองนะครับ Raptor ดีเซลก็จะประหยัดกว่าตัว วี หก สามพัน อยากได้ Ford Raptor กลัวเครื่องเบนซินกินน้ำมัน หันมาครับ Raptor ดีเซลเดี๋ยวนี้มีผลิตออกมาขายแล้ว ออปชั่นต่างกันไม่มากนะครับสำหรับตัวนี้แนะนำคลิปนี้ขอบคุณครับ